mình si hama lọ binh hùng hai hùng hai bao bao siêu cái hết koi kín kêu hương hết bởi lại lấy cấp kìa hùng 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 kìa nó chín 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 như thế này nè, không có hướng, không có rùm, không có chín chín. Bây giờ nó đang... Lát bọ. Và... hằng... nương lây lát bọ กูคุณอะไราก็นอฟังเเสเสยเดี来来๋ยวว่า <laughs> ่าไม่คไม่หอก็น I uh -huh.

cái máy bò nó bò này mình bò khỏi để lái lắm Tây bước bự gì bứng này có mình dư xong bứng Tổng oh, lại lại đây này nè เพราะว่าสมาชิกหลายคนเติบเอาละวนะอันนี้บึ้งหนึ่งน่าจะมีหลายอยู่าบางเห็นมีบานเต้นอยู่ โอ้หูนึงรัดเนี่ยหูนึงรัดว่ะหากว่าอะไรอีกคนนึงรัดนีมุญเนี่ยบุญเ,เต็นเป็นโม,มอยู่ กระไดไล่เ you know, ต้าเนาะตังไปขึ้นตังไปแล้วยินเอาไปอยู่นั้น่ห้องค่ะแต่เป um, <t> ็นโลเลยนี่แต่ยินบอกไปเอาอยู่นั้น่ห้องอันนี้ก็เป็นสวนฮักขี้ของเขาปลูกไปเองเนาะเครื่องปุงเอามาฮักหอมฮักซีนี่เพร่าบุต้องได้ซื้อเลยปลูกไปเองนี่ฮักกาดฮักกาดฮักสลัดเนาะ หลังจากปรุงแต่งแล้วเรเก็บผักแล้วนี่ไปกับกินแซ่บๆผักกำลังออกดอกกานกันย,ยันยันักเลยนี่นี่ก็เป็นเครื่องที่เอาเกี๊ไว้าหนอกระเทียมหระเข็ดกะหักหอมย่างหอมอ่าเอาเป็ดแล้วก็กันกำน,นี่เป็นเครื่องกรับ

เิ้งมาก็้เอาเออมีดสอยข้างนู้นเลย่่ะ้ไงมิดบ้งก็ได้ฮะเจ้าเา้มิบังเขออห่าเลยมันเละเสียน่ยมาเสียบดีนะหอาหอมเรียมแล้วเราวันนี้ใส่เลย เอาเห็นจับนเห็นเติมพักเขาไปแล้ววันนี้คนตอกันปุกกัะทรโนหาไกลได้ไก่ไดอไกหนึงออิ้มมึด้วยวันี้เป็นยังไงเอาไบกินไหนล่ะินแหกแล้วมีือไยงนั่นยิยลี อย่างไเติมอย่งอีกโอโคี่มันอ้โหมุเติมเข้าไปประเดชเยวเ้าเติมดูประเดลน้าเอ้คือบุเหมนมะนาวมนาะนาพันกะเมีนอ่ะมัสนสไตล์มัเกี้ยงน้าไรเกี้ยงเป็นคือกันเขาเอินมาเน่าเราดูแรง uns. ึมเข้าไปอะไรกลัวเนาะตึมจังเอยเนอะปัดอืมขกัวสาลายได้ก็ไดนะ้โอเคมันคือว่าสาอย่นี้บนเห้นเหวะเ,เลขั้เลยสองสิบบีบมันเข้ากันเลยเหรอไม่กนยำขว้วคนสินะคนกินนเป็นคันเนาะ ลองซีมด้วยมาหนิออนลองซีมมืนคำนึ่งกันเห็น,นดูมามานีีแล้วมีฮูฮาดิวนี่เห็นมันกินแกงท่านมีบัวงจะคลองลองดแซบ อย่าน้นเนี่ยครับคำนิ้วค่ะอเคลองดูาเลยิ้นู้นเลยตังตงยังลย่ยรเยะก้าบอะเซบเนาะเจ๊ข้าวค้างซบเย่างบานนู้นเออกลบเอ็ดใส่ นี่ละมีนอยู่าย,ยูนาไนะนี่แก็มแกงเขาเอ้นอย่งวะแกงข้าหวหอมเหรอแอบแอบไหนเฮ้ที่ด้อืมครับไปดูครับ,บสะะั้นไร่ กินกับเอาญยังเนี่ยเอากินแต่มียาเดียวเลยทีนี่มาหอนนี้กะจบคลิปใบเฮียงครานี้เนาะเป็นแนวทางการกดไลค์กดแชร์ให้ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเห็ดคลิปต่อไปนะเพื่อติดตามเบิ่งคลิปต่อๆไปเนาะมันจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเห็ดอีกอย่างเนี่ย